เอาละครับ วันนี้เราจะมากินข้าวกับนี่ชุดนี้เลยเห็นไหมเนี่ย นี่ แล้วก็มีบังเอิญเพื่อนผมชาลี อารันตานี กะปิหลวงไก่ ดูใกล้ๆกะปิหลวงไก่ ใครอยากได้เนี่ย ผมไม่ได้ขายนะ ใครอยากได้เนี่ย ติดต่อ คนนี้เลย อารันตานีถ้าไปใน3จังหวัดนะชาลีเพื่อนผมติดต่อคนนี้ หรือไม่ก็ติดต่อ Facebook ของกะปิหลวงไก่เลย ตามนี้นะ เดี๋ยวจะมาชิมดู นี่กะปิหลวงไก่ ดูเนื้อกะปิเลย นี่ดูเนื้อกะปิ ลองชิมดูดิ กะปิ เดี๋ยวเราจะลอง นี่เลย ไปเนี่ย นี่เลย กินกับผักเฉยๆยังอร่อยเลย เดี๋ยวกินกับข้าว เอามากินข้าวกินข้าว น้ำบูดูวางไว้ก่อน ก็กินกับกะปิก่อน เดี๋ยวก็กินกับกะปิวันนี้นะ วันนี้กินข้าวกับกะปิ ลองดูดิ อร่อยไหม อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย กะปิหลวงไก่นี่พริก ลองดูด้วยพริกกินพริกกับกะปิ ก็ได้ เอากะปิมาผสมหน่อย นี่ว้า วันที่เท่าไหร่นะ วันที่10วันนี้พรุ่งนี้ ถึงวันที่15ที่ปัตตานี ก็จะไปเปิดบูธที่งานมอเตอร์โชว์ปัตตานีนะเนี่ยกะปิหลวงไก่ แต่ว่าหลวงไก่จะไปที่บูธด้วย ใครอยากเจอ หลวงไก่ตัวเป็นๆเนี่ย ไปเลยนะ นี่สตอลวก สตอลวก พริก ถั่วยาว ไม่ได้แตะปลาแล้วไข่ยังไม่ได้แตะเลย กินปลาทอดนะ ต่อ สตอไม่ลวกก็มีนะ ที่สวนชมเขามา แล้วผมจะกินกะปิหลวงไก่ กินข้าวกับกะปิหลวงไก่ ไม่ได้ขายแต่ถ้าอยากได้เดี๋ยวจะสั่งมาตั้งไว้ พริก อร่อย วันนี้ขอวางน้ำบูดูก่อนนะ จะกินกับกะปิหลวงไก่ อร่อยเว้ย อร่อย ร่วง ไม่เป็นไรเชื้อโรคยังไม่เห็นเราเพิ่งเช็ดโต๊ะเมื่อกี้เอง นี่ เนี่ย ไม้ไผ่เอ้ยไม้ไผ่หน่อไม้ จับยากอ่ะ ซื้อกันได้นะติดต่อชาลีเพื่อนผมอ่ะ อารันตามีเบลี <coughs> เบลีเขาซีกับหลวงไก่ เดี๋ยวก็จะไปเปิดบูธวันที่ 10เนี่ยที่งานมอเตอร์โชว์ปัตตานี ส่วนใหญ่ปกติแล้วจะจัดแถวหน้า CS ใช่ไหมตรงนั้น ไม่เผ็ดก็กินพริกซะ เนี่ย พริกหมดแล้ว พริกไปหยิบที่ต้นมาเมื่อกี้ อร่อย ไม่รู้จะบรรยาย สรรพคุณความอร่อยยังไง วันนี้บูดูไม่แตะ เป็ดพริก โอ้ยแตงกวาไม่ได้แตะไว้เนี่ย ดูไข่ต้มกับกะปิ ไข่ต้มกับกะปิ ก็ได้ กินได้เพ กะปิหลวงไก่เนี่ยกินกับอะไรก็ได้ กินได้เพ อร่อยด้วย ตัวละ ถ้าโชเล่ต้องพูดว่า อร่อยไอ้โชเล่ ผมพูดอะไรดี หมดเลยแป๊บเดียวข้าว หมดแล้วข้าว ข้าวหมดแล้ว เมื่อ ข้าวหมด กะปิหลวงไก่ ลืมนะครับพรุ่งนี้วันที่10ที่งานมอเตอร์โชว์ปัตตานีก็จะเปิดบูธ เบลี เบลีเบลีอารันตานี แล้วตั้งขายก็ หลวงไก่เห็นว่าหลวงไก่จะไปเจอที่บูธด้วย ใครอยากเจอหลวงไก่ตัวเป็นๆครับ ก็ไปเจอที่บูธเนี่ยกะปิหลวงไก่ครับ สามจังหวัดก็ติดต่อเบลีเบลีอารันตานี เนี่ยเสร็จ โอ้ย ข้าวไม่เหลือเลย อร่อย น้ำมูกไหลเลย สุดจริงๆสวนชมเขาครับอยากกินแบบนี้ก็แวะมาได้ครับ